Who you really are.
สวัสดีครับทุกท่านทุกๆคนนะครับที่ติดตามทาง YouTube ช่องบันเทิงซาวด์นะครับ วันนี้เราจะมา test x air 18 นะครับของ Behringer นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแจ็ค ภาษาจีนนะครับ ชุนเซียงหรือเปล่า <laughs> นะครับ เป็นมิก x air 18 นะครับ มีทั้งหมด 16 ช่องไมค์นะครับ สภาพสวยเลย นะครับสำหรับตัวนี้เป็นบูเช่แท้นะครับ เป็นบูเช่แท้ นะครับหากว่าท่าน ดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นบูเช่แท้ๆเลยนะครับ ยังไม่ผ่านการแกะเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะมา test ร่วมกับ ตัวนี้ครับเทคโน MA 10,000นะครับ ตัวนี้เป็น switching นะครับ เป็น amp switching ของเทคโน1,000 วัตต์นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ ใช้ขับกลางขับเบสก็ดีนะครับ โอเค เรามาชมกันนะครับสำหรับการทดสอบ x air 18 ครับ อันดับแรกนะครับเราก็ Connect นะครับทำการ Connect ตัว x air 18 ครับ เข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับ โดยผ่าน ระบบ Wi-Fi ของตัวเครื่องนะครับ ระบบ Wi-Fi ของตัวเครื่องก็คือจะเลื่อนตัวสวิตช์มาทาง ขวามือสุดนะครับ ผ่านตัว Wi-Fi เรา test ตัว Wi-Fi ในตัวไปเลยนะครับ ว่ามันใช้ได้ปกติไหมนะครับ โอเค เรามาชมกันนะครับ วิธี Connect ก็คือ อันดับแรกเลยนี่เราเปลี่ยนตัวนี้นะฮะเปลี่ยนตัว Wi-Fi ครับ เป็น ค้นหา Wi-Fi จากตัวเครื่องนะครับ XR18 นะครับ มันจะเขียนบอกอยู่นะครับ XR18 แล้วก็ต่อท้ายด้วย รหัสอื่นๆนะครับ ที่เป็นที่โรงงานเขาเซตมานะครับ เปิดแล้วก็ Connect ขึ้นมานะครับ อันนี้ Connect เสร็จ Wi-Fi เสร็จก็ Connect เข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับ มันก็จะมีถามมาว่าจะเอา จาก PC ไปเครื่องหรือเครื่องจาก PC นะครับ เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ เลือกตัวไหนก็ได้ แล้วแต่เรา นะครับ ตัวนี้เป็นการ test ให้ชมว่ามันใช้ได้ทุกช่องนะครับ ทุกช่องไมค์ทุกช่อง เสียงนะครับ โอเค นะครับตัวนี้ เป็นการตั้งค่ามาโดยที่ช่อง 1 จะเป็นเอฟเฟกนะครับ 2 อันนี้เป็นโหมดของเอฟเฟกนะครับ 2 ก็จะเป็นเอฟเฟก 3 เป็น Maximizer นะครับตัวนี้มีหน้าที่ boost เสียงนะครับให้เสียงใสเสียงชัดแล้วก็เบสนุ่มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Studio Enhancer นะครับมันแล้วแต่บางแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ว่าลูกเล่นของใครของมันนะครับในการปรับ มาครับเพลงมานะครับเพลง นะครับโอเคมาดูช่องที่1ครับ ดูสัญญาณเข้านะครับช่องที่1โอเคนะครับช่องที่1ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ปกติเสียงดีนะครับมิกรุ่นนี้ เป็น มิกค่อนข้างแล้วก็เสียงดีนะครับราคาถูกเสียงดีมาดูช่องที่2ครับ นะครับโอเค
อ้ายฮักเจ้าอีหลี
มี ตั้งไว้นะครับ scene ตัวนี้จะตั้งไว้ที่ เอาไว้สำหรับเล่นสดเลยนะครับมี kick snare hi-hat tom 1 tom 2กีตาร์เบสคีย์บอร์ดนะครับมีหมดเลยนะครับ
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดัง
channel 2ใช้ได้ครับดู channel ที่3นะครับ
คันเบาจังสัน
ตัวนี้จะสวยๆหน่อยนะครับ
ยัน
สไลด์ก็คือ ผมโหลดเป็น MR มานะครับตัวนี้สวยนะครับ แนวที่4ครับต่อไป ดูสัญญาณเข้านะครับ
หอมแก้มอายได้บ่
นี่นะครับ ส่วนลูกเล่นต่างๆนะครับก็สามารถดูได้ตาม YouTube ทั่วไปนะครับมีคนทำคลิปลงเยอะแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ผม ทดสอบสำหรับมิกที่อยู่ ที่ร้านเท่านั้นนะครับ
อ้ายสิ
นี่นะครับใช้ได้ครับ channel ที่5ที่6ครับ นะครับใครที่สนใจไปใช้ก็ โอ้อันนี้เปิดแรงหน่อย <laughs>
บ่ยานความตาย
สไลด์ไม่มีคอกแคกแน่นอนนะครับ <laughs> สไลด์ที่7ครับ channel ที่7ครับ สัญญาณค่อนข้างจะสูงสักหน่อยนึงนะครับ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวันหักไผเว้าไม่เดียวนี
reset ใหม่
้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อนี้
นี่นะครับ channel ที่7 channel ที่8ครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ085ครับ01122แล้วก็55นะครับ
แม่นบ่น้อ
channel ที่8นะครับ โอเค เสียงอาจจะแตกต่างไปแล้วแต่ ช่องนะครับที่ เซตไว้ว่าเป็น เครื่องดนตรีชนิดไหนนะครับ ถ้าเป็น hi-hat ก็อาจจะบางหน่อยนะครับ เพียงแต่ว่าทำให้ดูว่าใช้ได้ทุกช่องนะครับ test ให้ดูนะครับ ก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับ มั่นใจได้ กับร้านบันเทิงซาวด์นะครับ
หอมผู้อื่น
ไอ้สิหอ
อันนี้ channel ของคีย์บอร์ดนะครับ
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่อง
โอเค ต่อไป 11 ครับ test channel ที่ 11 นะครับ ลูกค้าจะได้มั่นใจ นะครับ
ปากว่าเป็นนายน้องก็หักอายยอมตายน้ำ
โอเค 12 ครับ
ยังนะบ่ชัดเป้าไหม เรวันหักไผ
นะครับ โอเค ใช้ได้นะครับ 10 12 ก็ใช้ได้ 13 ครับ ดูช่องสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้า แต่ละช่องก็
น้องบอกพี่
มีนะครับ
ลีลาวดี
มิกตัวนี้ค่อนข้างจะ
เร วตา
สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ เจ้าของเขาอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าซื้อมาอาจจะพอดีกับช่วงของโควิดนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นี่นะครับ อ้าวจบพอดีเลยครับดูช่องที่ 15 ครับ ต่อไป 15 นะครับ อ้าวจบเลย โอเคนะครับ สำหรับ sound ที่เปิดก็เป็น sound ของรถแห่พรชัยออดิโอนะครับ อันนี้สัญญาณอาจจะแรงหน่อย บวก 24 เนี่ย โอเคครับ 16 ช่องครบนะครับ ใช้ได้ทุกช่องเลยนะครับ ส่วน 17 18 เดี๋ยวจะลอง test อีกทีนะครับ นี่นะครับ โอเคเลย
เสียงคำพา ไอ้นี้บ้านนาไปอยู่ไส กัน สัญญาแต่งโตเป็นป่า หาแค่ฝากคำว่าจนนางมั่นใจจนยา
มาดูนะครับว่าข้างในแต่ละฟังก์ชันมัน แต่ละช่องมีอะไรบ้างนะครับ
คำพา
แต่ละช่องของ
บ่ลืมสาวนาเวลาคำ
XR 18 นะครับ ก็จะมี
จำใจไกลห่าง
หน้าของที่เป็นรวมนะครับ อันนี้คือมีเกณฑ์มีไฟ 48 มีลิงก์นะครับสเตอร์ LR นะครับ แล้วก็
ก่อน
ช่องถัดมาก็จะเป็น gate นะครับ gate ตัวนี้เอาไว้ ตัดเสียงรบกวนเวลาเล่นดนตรีสดนะครับ noise gate นี่นะครับ
องพอจะรีบ
นี่นะครับ
ลาเงินไม่พร้อม
ส่วนลูกเล่นก็ลองไปศึกษาดูนะครับสำหรับท่านที่สนใจ อยากได้ไปใช้ ตัวนี้ผมว่าง่ายนะครับสำหรับ mix รุ่นเล็กนะครับ มิกซ์ดิจิตอลรุ่นเล็ก ถัดมาก็เป็น EQ นะครับ EQ สำหรับ ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ก็ reset ก็ง่ายๆนะครับสำหรับตัวนี้ นี่นะครับ มี boost เบสนะครับ ย่านเบสย่านแหลมนะครับ โอเค ส่วนถัดมาอีกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็คือเอาไว้กดเสียง นะครับ นี่นะครับ กดเสียงไม่ให้เสียงมันเกินนะครับ เสียงดังเกิน เสียงตะโกนแล้วก็กดลง เฉพาะที่เป็นไมค์หรือว่าดนตรีบางชิ้นนะครับ นี่นะฮะ ใช้ง่ายแล้วก็ฟังก์ชันครบนะครับสำหรับ x air 18 ส่วนพวกนี้ก็เป็น aux นะแล้วก็ปล่อยเอฟเฟกต์
ทองพอจะรีบมาขอน้องลาเงินไม่พร้อมได้เพียงโทรมา
นะฮะ ส่วนท่านที่นั่นก็ไปลองศึกษาดูนะครับ หรือว่าอยากได้ไปใช้ก็ 085 ครับ 011 22 แล้วก็ 55 นะครับ
สาวนาเทลาคำพอ
ผมว่าใช้ดีนะครับมิกรุ่นนี้
กันแล้วมันมองมัน ห่างอายแล้วเป็นมองมองคนชื่อคำพอ รออาย
นี่นะครับ
คำพา
ตัดจัดตัดตัดจัดจัดจัด โอเคครับยังไงก็
ให้รวยให้รวยทุกคน
ฝากไว้นะครับสำหรับ
คือทอทุกคนไป โอเคครับ
ร้านบันเทิงซาวครับร้านเล็กๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับของร้านบันเทิงซาวครับผมยังไงก็ฝากไว้นะครับเอ็กแอร์ใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ